ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice นางสาวจันทร์สมร เหลืองสมานกุล ครูโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตสอง ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice แบบฝึกเสริมทักษะวิทยาศาสตร์ เรื่อง พลังงานไฟฟ้ากับชีวิต ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ความสำคัญและความเป็นมาของปัญหา จากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้นักเรียนต้องเรียนออนไลน์ที่บ้านเป็นส่วนใหญ่ เมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดดีขึ้น นักเรียนกลับมาเรียนออนไซต์ที่โรงเรียน ครูผู้สอนพบว่านักเรียนส่วนใหญ่ยังมีทักษะการเขียน และการคิดวิเคราะห์ที่ยังไม่บรรลุเป้าหมาย ครูผู้สอนจึงสร้างแบบฝึกเสริมทักษะวิทยาศาสตร์ เพื่อช่วยให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการเขียน และการคิดวิเคราะห์ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น จุดประสงค์ หนึ่ง เพื่อสร้างแบบฝึกเสริมทักษะวิทยาศาสตร์ เรื่องพลังงานไฟฟ้ากับชีวิตชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สอง เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ก่อนและหลังการใช้แบบฝึกเสริมทักษะวิทยาศาสตร์ เรื่องพลังงานไฟฟ้ากับชีวิต ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อแบบฝึกเสริมทักษะวิทยาศาสตร์ เรื่องพลังงานไฟฟ้ากับชีวิต ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม กระบวนการพัฒนานวัตกรรม หนึ่ง ศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรฐานและตัวชี้วัด สอง วิเคราะห์ตัวชี้วัดและเนื้อหาที่ใช้สอน เรื่องพลังงานไฟฟ้ากับชีวิต สาม สร้างแบบฝึกเสริมทักษะ เรื่องพลังงานไฟฟ้ากับชีวิตให้สอดคล้องกับตัวชี้วัด สี่ นำแบบฝึกเสริมทักษะวิทยาศาสตร์ไปให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบ และนำไปปรับปรุงแก้ไข ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง นำแบบฝึกเสริมทักษะวิทยาศาสตร์ไปใช้ร่วมกับแผนการจัดการเรียนรู้ สอง นำคะแนนที่ได้จากการทำแบบฝึกเสริมทักษะวิทยาศาสตร์ไปวิเคราะห์ข้อมูล สาม ให้นักเรียนทำแบบประเมินความพึงพอใจที่มีต่อแบบฝึกทักษะวิทยาศาสตร์ ผลการดำเนินงาน หนึ่ง แบบฝึกเสริมทักษะวิทยาศาสตร์ เรื่องพลังงานไฟฟ้ากับชีวิต ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีประสิทธิภาพสูงกว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้ สอง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน สาม นักเรียนมีความพึงพอใจต่อแบบฝึกทักษะวิทยาศาสตร์อยู่ในระดับมาก สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ที่รับชมคลิปวิดีโอการนำเสนอนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ